ธีโอ วัลค็อตต์ อดีตดาวยิงของอาร์เซน่อลออกโรงตำหนิเลอันโดร ทรอสซาร์อย่างตรงไปตรงมา หลังพลาดโอกาสทองในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม ที่พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงดวลจุดโทษ วัลค็อตต์มองว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าให้อภัยเพราะทรอสซาร์เสียท่าจนอดทำประตูขึ้นนำแม้จะมีโอกาสอยู่ในมือแท้ๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นในนาทีที่ หนึ่งร้อยสอง เมื่อไคฮาแวร์ตลากบอลทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วส่งบอลถวายพานให้ทรอสซาร์ยิงแต่แทนที่จะได้เฮมาไตเดอลิกกองหลังของแมนยูดันแหย่เท้าเคลียร์บอลทิ้งไปก่อน ทั้งๆที่ตอนนั้นอันตายบายินเดียนายด่านปีศาจแดงไม่ได้อยู่หน้าประตูแล้วด้วยซ้ำ วัลค็อตต์ซึ่งทำหน้าที่เป็นกูรูให้ บี บี ซี วิเคราะห์แบบไม่อ้อมค้อมว่า นี่คือโอกาสที่ทรอสซาร์ต้องแสดงความกระหายมากกว่านี้ เขาได้เปรียบอยู่แล้วแต่ต้องให้เครดิตเดอลิกด้วยที่ป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามจังหวะแบบนี้คุณต้องสู้ให้หนักกว่านี้เพื่อส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย อลันเชียเรอร์อีกหนึ่งตำนานที่อยู่ในทีมวิเคราะห์ก็เห็นด้วย ใช่เลย การป้องกันของเดอลิกยอดเยี่ยมก็จริงแต่ถ้าผมอยู่ในตำแหน่งของทรอสซาร์ผมจะไม่ยอมให้กองหลังตัดหน้าผมได้ง่ายๆแบบนั้น เขาต้องมีความกระหายแบบเดียวกับเดอลิก ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อเข้าถึงบอลก่อน ทุกอย่างมันอยู่ที่ทัศนคติและการสู้เพื่อจังหวะสำคัญ เชียเรอร์ยังเสริมอีกว่า คุณเห็นปฏิกิริยาของเดอลิกไหม นั่นแหละแสดงให้เห็นว่าจังหวะนี้มีความหมายกับเขามากแค่ไหนและมันก็เป็นความต่างที่ทำให้แมนยูผ่านเข้ารอบได้ในที่สุด งานนี้ทั้งสองตำนานฟุตบอลชี้ชัดว่า ความกระหายและความมุ่งมั่นในจังหวะเล็กๆมีผลชี้ชะตาเกมใหญ่ได้จริงๆ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ